เพราะกาลครั้งหนึ่งที่รักเราเบิกบานยังฝังอยู่กับฉันตลอดกาลแม้ทุกอย่างที่เหลือเพียงความทรงจำ
ชีวิตมีคลาส smart อย่างมีสไตล์
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดเข้าสู่ตลาดเมืองไทย นั่นก็คือรุ่น Grand Filano Hybrid รถ automatic รุ่นแรกของ Yamaha ที่มีระบบไฮบริด หรือระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการเพิ่มแรงบิดให้กับเครื่องยนต์ Yamaha ได้มีการเชิญร้านจำหน่ายของตัวเองมารวมตัวกันวันที่ 14 กรกฎาคม และเชิญสื่อมวลชนมาร่วมงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2561 ที่จะมาถึง โดย Grand Filano โฉมใหม่นี้นะครับเป็นการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน โดยเน้นความเป็นพรีเมียม ความหรูหราที่ยังคงเอาไว้ และมีการรักษาเอกลักษณ์ความเป็นโมเดิร์นคลาสสิกเหมือนเดิม ไฟหน้าปรับเปลี่ยนจากหลอดธรรมดาเป็น LED 4 ดวง เป็นไฟต่ำ 2 ดวง และไฟสูง 2 ดวง อยู่ในโคมรูปทรงสามเหลี่ยมมนเหมือนเดิม ไฟท้ายเป็น LED เช่นกัน แต่เปลี่ยนตำแหน่งยกตำแหน่งไฟท้ายให้สูงขึ้น ขณะเดียวกันนั้นชุดเรือนไมล์วัดความเร็วเป็นเข็มเหมือนเดิม แต่ว่าหน้าจอ LCD เปลี่ยนเป็นจอ TFT 4 สีครั้งแรกในอาเซียน กุญแจแบบ smart key ครับ สวิตช์กุญแจแบบเตาแก๊ส เปิดเบาะ เปิดฝาถังน้ำมันได้อย่างสบายๆ ซึ่งกุญแจเดิมเป็นแบบ shutter key ธรรมดา มีช่องต่อไฟสำรองหรือว่าชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้ ช่วงเบาะท้ายปรับสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ สังเกตดูเห็นชัดเจนว่าบาร์ท้ายดีไซน์ใหม่ แบบอลูมิเนียมจับง่ายขึ้น กล่องใต้เบาะขนาด 27 ลิตร เก็บหมวกกันน็อกได้แบบเต็มใบและครึ่งใบ 2 ใบด้วยกัน พักเท้าหลังกดกระเด้งออกมาได้ ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นเป็นบล็อกใหม่ล่าสุดนะครับ Blue Core Technology ขนาด 125 cc ติดตั้งระบบ SSS ก็คือ Stop and Start System และ Grand Filano ใหม่นี้นะครับมีการติดตั้งระบบไฮบริดเข้าไป เป็นไฮบริดที่มีรูปแบบการทำงาน คล้ายๆกับการใช้ไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการเพิ่มแรงบิดให้กับเครื่องยนต์ ลักษณะการทำงานเป็นอย่างไรขณะนี้ยังไม่ทราบได้ แต่จากข้อมูลเชิงลึกนั้นยืนยันเข้ามาครับว่า Yamaha Grand Filano Hybrid ตัวใหม่ จะมีราคาที่ย่อมเยาไม่แพง เป็นการพัฒนามอเตอร์ไซค์ไฮบริดที่มีราคาสามารถจับต้องได้ โดยมีราคาไม่ถึง 60,000 บาท และมี 2 แบบให้เลือกก็คือแบบเบรกธรรมดาและเบรก ABS และการเปิดตัวครั้งนี้ของ Yamaha Grand Filano Hybrid นั้น เป็นการตัดหน้า Honda PCX Hybrid เพียงแค่ 2 วันเท่านั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ
Yamaha Grand Filano ใหม่ ชีวิตมีคลาส smart อย่างมีสไตล์